ครับสวัสดีครับผมสวัสดีแม่แต๊กนะครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีจ้า
ครับผม ก็คือแม่แต๊กนี่ฝันดีแล้วอยากบอกมากเลยใช่ไหมครับแม่แต๊กงวดนี้
จ้า อยากเว้า
ครับผมมันยังไงครับในความรู้สึกที่แม่แต๊กเกี่ยวกับนิมิตฝันครับแม่แต๊ก
อ้าวมึกว่านี่มาปลูกต้นไม้ให้ปู่ก็เลยไหว้
ครับ
ว่าปู่เอ้ยสะดอกให้เด้อมาทำความสะอาดมาตกแต่งก็ว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ
ครับแม่
บัดนี้เมื่อคืนฝันว่าได้เห็ด
โอ้
เห็ดดอกบางใหญ่ได้เห็ดปวกตาบ หรือคนไทยเขาเรียกว่าเห็ดโคลน
ครับ โอ
วัน้นี้แม่ก็มือส่วนจังซี่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนเอาจังซี่เลย
ครับ
ถ้าแม่ฝันแบบนี้ฝันว่าได้เห็ดได้ปลานี่แม่สิสิได้เงินเด้
โอ
อืมค่ะ
้
ทุกครั้ง ถ้าแม่ฝันปกติแม่เป็นคนฝันจำไม่ได้
ครับผม ครับ
นอนดีอยู่กับปู่นอนดี
ครับแม่
จ้า
งวดก่อนนี่คุณแม่ไม่ฝันเลย
บัวว่าฝันว่านี่ฝัน
จุด งวดนี้ฝัน
แล้วสิตีให้พร้อมจ้ะ
โอ้ ยังไงครับแม่ในความสลับความฝันเรา
แม่ก็เอามือส่วนจังซี่แม่สิตีห้าห้าเจ็ด
โอ
อืม เพราะว่ามือส่วนจังซี่เลย
้ ส่วนเลยใช่ไหมแม่
จ้าส่วนเอาเลยบัดนี้ ในความฝันนี่เห็ดเห็ดโคลนหรือเห็ดเห็ดปวกบ้านเฮานี่ ดอกบักใหญ่เด้
ครับ
ค่ะ
แม่เลยว่าป๊าดเกิดเป็นคน ตั้งแต่ความฝันหรือความจริงบ่เคยเห็นเห็ดปวกดอกไงแม่แม่มองไปจังซี่นี่
ครับ
เห็ดมันเป็นพืชแต่ว่ามันสิมีดอกหนึ่ง
ครับ
ใหญ่กว่ามือที่แม่ไปส่วนเอาจังซี่
ครับแม่
อืม
แม่ไปส่วนเอาจังซี่
โอ้
มันนี่แม่ตีห้าห้าเจ็ดเพราะว่ามือแม่ส่วนเอา
ฮะ
อืม
จัง
โอ
ข้อยก็มักเด้อ
ซี่เลย
ห้าเจ็ด
้เออ ห้าห้าเจ็ด
ข้อยก็มัก
แต่ว่างวดนี้แม่ก็สิซื้อน้ำอยู่ดอกเพราะว่าแม่ฝันได้
เนาะแม่เนาะ ฝันดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะสิซื้อน้ำผู้อื่นแม่บ่ซื้อ
อืม ครับแม่
ถ้าแม่สิซื้อแม่สิถือคือแม่ฝันเอาเอง แล้วก็จำได้
อื มครับ
ก็บอกปู่อยู่ได้ว่าปู่เอ้ยลูกนี่โง่ข้าสิให้ให้ลูกแล้วเด้อสิให้ลูกไปตีนั่นตีนี่ตีบ่เป็นก็ว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เว้ากับปู่นะไปเฮ็ด แม่ก็เลยจังซี่ล่ะ แม่
อืม
งวดงวดนี้นั่นแม่สิเอาหันห้าห้าเจ็ดกับสองศูนย์
ครับ ตัวเดียว โอ้ ห้าห้าเจ็ดกับสองศูนย์
ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องปังนำเอาเด้อเขาลงไอ้รุ่นแรกสิสิเบิดแล้วเด้อจ้า
ครับแม่ โอ้
สาวหลงนี่
ครับ
จ้า
ว่านสาวหลงเนาะแม่เนาะ
สารพัดจ้าสารพัดนึก
อืม
โอ้ยของแม่นี่หลายญาติมันเบิด
อืม
แม่ก็คล้องน้ำใส่กระเป๋าน้ำจ้ะ
อืม ครับ ครับ
ญาติมันเบิดรุ่นแรกนี่สิเบิดแล้วเด้อจ้าคาซ่านี่คือบ่ได้เลย
ครับผมอืม อ๋อ
เพราะว่าสิหมดแล้วจ้ะ
ครับ
แล้วก็
อืม
น้องน้องคิงเนาะคนหอยลูกแก้วว่านสาวหลงแล้วก็อะไรนะไปบอกคนไปบอกคนถูกอ่ะ
จ้าบอกถูกเพิ่นโอนมาให้เลย
โอ้
สองพันห้าจากสวีเดน
โอ
อืม
้
จ้าเพิ่นบอกให้ถือเพิ่นว่าคำไหนคำนั้น
ค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าสิให้เพิ่นเพิ่นก็ให้ได้จ้าแต่ว่าเพิ่นก็เว้ามีสัจจะอยู่
อื
เพิ่นว่าถ้าบอกพี่ถูกนี่
มครับ
พี่จะให้เลยสองพันห้าเพิ่นโอนมาให้เลยแม่จ้า
โอนให้เลย
จ้า
ค่ะ
อือ
ลูกสาวว่าอุ้ยแม่หนูดีใจ นึกว่าเพิ่นเว้าเล่นเพิ่นให้หนูแท้ๆว่าซั่นน้องคิงน่ะแอดมินผู้เบน
อื ม ครับ เออ
ผู้ลางคนก็ว่าโชคลาภนำคนท้องนี่สิให้แม่นนะคะ
จ้า จ้า
เออ
มีคนโทรมาถามเรา
ค่ะ
ครับ
เรื่อยอยู่
อืม
ครับ
จ้า
ค่ะ
แต่ว่างวันนี้เนี่ยแม่สิเอาน้ำอยู่ดอก
อืม ครับ
โอ้ยฝันบ่เคยฝันจำได้ไหม
เออ ไม่เคยฝันแบบนี้จัก
วันนี้เว้ยเอามือส่วนนั่งคุกเข่าพุ่นแล้วแม่
โอ้
ค่ะ
นั่งคุกเข่ามือส่วนเอาเลย
ครับ
แม่สิตีห้าห้าเจ็ดเด้อ
อ๋อได้ได้เยอะไหมแม่ในความฝันเห็ดนี่ครับ
อืม
เว้ยดอกบักไงแล้วเนาะ
อือ
ดอกเห็นบ่ทางสีเฮาน่ะแม่
ครับ
บานสิแม่ก็นั่งส่วนเอา
ค่ะ
อ๋อ
หอบจังซี่
ครับ
ป๊าดเกิดมาบ่เคยเห็นเห็ดดอกไงมา
เออ
ตอนแม่มาปลูกต้นไม้
ค่ะ
ก็เลยว่าสาธุเด้อพ่อให้ลูกเด้อสันดอกลูกมาทำความสะอาดให้ว่าซี่ล่ะเนาะ
ครับ
แม่ก็วางซี่ล่ะแต่ว่าลูกคนโง่เด้อ
เออ
ให้ลูกเด้อก็วางซี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ฝันเห็นปลากับเห็ดบ่ได้เด้ได้เงิน
อื
แต่ว่างวดนี้สิได้ก้อนใหญ่อยู่ดอกเพราะว่าเห็ดมันดอกใหญ่แม่
ม ครับ
แม่ก็สวนเอาซี่ล่ะหอบเอาซี่เลย
ค่ะ
อืมอืม
เอาเด้อพี่น้อง
มันฝันแบบเป็นตุเป็นตะเนาะแม่เนาะ
โอ้ยปกติแม่ฝันจำบ่ได้
เออ
ตื่นตีสองกับลูกตีสองนี่แม่โอ้ขนชิงลูกเอาเด้อ
ฝันดี
เออน่ะดูขนลุกเลยนะครับท่านผู้ชม
พี่น้อง แม่น อยู่นี่เว้าเล่นบ่ได้เด้อขนชิงลูกเบิ่งรถแขนแม่เนี่ย
เออ เออ
เนี่ยเห็นบ่เนี่ยโอ้ยย่านปังอยู่ดอกงวดนี่สาธุเด้
อืม ครับผม สาธ
อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้นำกันเด้อจ้าเด้อ
ุๆ ครับ
จ้า
อืมไม่
สาธุนะคะ
สาธุจ้าจ้า
แน่เนาะปู่ท่านอาจจะเอ็นดู แล้วก็รักคุณแม่เป็นพิเศษ
จ้า
เพราะคุณแม่เนี่ยคลุกคลีมากกับสถานที่ตรงนี้ใช่ไหมแม่
แม่นจ้า
ทั้งกวาด ทั้งเช็ด ทั้งถู ทั้งปลูกเนาะแม่เนาะ หลายอย่างเลย
จ้า แม่เฮ็ดได้ทุกอย่างจ้ะ
อืม นะครับผม
ก็บอกปู่เรื่อยอยู่
นะครับ
เอาเด้อพ่อเอ้ยก็ว่าสิแล้วเนาะ
ครับ ครับแม่
จ้า
อืม แล้วทีนี้มีเรื่องอยากจะถามเรื่องหนึ่ง
จ้า
นะครับ คุณแม่นี่ได้โทรคุยกับแม่คำแก้วแล้วใช่ไหมแม่
จ้า
แล้วงวดก่อนได้คุยกันไหมครับแม่
งวดก่อนบ่ได้คุยกัน
โอ
แม่แก้วนี่ถูกหลายงวดแล้วเด้
้ ที่เปิ้ลให้ห้าสี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ห้าสี่ตัวเดียวเลย
แม่น
แล้วแม่ได้โชคได้ลาภกับแกไหมห้าสี่งวดก่อน
แม่บ่ซื้อไม่ซื้อห้าห้ากับสี่สี่
โอ
อื้ มค่ะ
ว่าแม่ก็เฮ็ดงานนี่แหละแต่แม่บ่มักซื้อเลขพร้อมนะ
ย เออเดี๋ยว
ค่ะ
แม่บ่
งวดนี้เอาคักๆเนาะ
วันนี้แม่สิเอา
เทิง เทิงบ่แม่นความฝันเจ้าของเนาะค่ะแม่เนาะอืม
แม่นแม่เป็นคนบ่มักซื้อเลขนำหมู่
ค่ะ
คันแม่ฝันเอาเองนี่
อื
หาลางเทื่อแม่ฝันนี่วันนั้นแม่ไปเล่นนำหมู่อันซื้อไว้โดนหลายแม่
ม
ค่ะ
ซื้ออันหวยรัฐบาลนี่ซื้อรัฐบาลนี่ล่ะแต่ว่าซื้อไว้โดน
ครับ ครับ
คือดึงลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่ต่องวดจั่งซี้เนาะค่ะ
ก็บ่รู้ จ้าแม่ก็บ่รู้ว่าเจ้าของถูกดอกอะฝันนี่ล่ะก็ใส่
เออ
ค่ะ
เอาเบิ่งไปเบิ่งมาเจ้าของถูกบ่รู้
อืม
เออ
เป็นเป็นคนบ่ว่าซื้อบ่สนใจแม่ซื้อเพราะซื้อซื่อๆสิแหม
อา หยิบไว้แล้วแล้วก็บ่
อ๋อ
บ่ บ่ได้สนใจว่าสิถูกหรือบ่ถูกจั่งซี้เนาะแม่
ว่าไปเฮ็ดแนวอื่นบ่รู้ตัวเลย
อื
อืมค่ะ
มครับ
สองสามงวดแล้วที่ว่าบ่รู้ตัวนี่
นี่แหละที่เขาเรียกว่าถูกแบบไม่รู้ตัว
แม่น
ค่ะ
โอ
เพราะว่า
้
เฮาก็เอาไว้ฟังซื่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
บ่ได้จิตใจบ่ได้ไปจดจ่ออยู่หั่นเนาะก็มีงานหยังเฮาก็ไปเฮ็ดสิแหม
แม่ อื มครับ ครับผม
จ้า
ก็คือไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าแนวทางตัวเลขนี้มันจะออกตัวไหน
จ้า จ้า
เออ
แต่ว่าปู่เพิ่นอยากให้นะค่ะพี่นิว
ครับ
ว่า
เออ
แต่ว่าอืม
แต่ว่าแม่ ฝันเมื่อคืนนี่โอ้ยเว้าสู่เพิ่นฟังอยู่ฝันดี
เออ
ปกติสิจำบ่ได้แหม
ครับ
ค่ะ
ครูเบนรีบ
หอบเอาจังซี่เลยได้อเฮ็ดดอกใหญ่น่ะแหม
ครับครับ
อืมอืม
เออ
หอบเอาจังซี่เลยโอ้ปู่เอ้ยสาธุสาธุ
ครับ อืม ก็คือว่า มาถึงนี่ครูเบนกับคุณแม่นี่รีบมาหาเลยบอกว่าฝันดีแล้วอยากบอกตัวนี้
อยากบอกเอาครู่เบนได้ยินเสียงแม่เว้าอยู่ในครัวย่างออกมาเลย
ครับผมอืม
ก็เลยบอกโทรหาแม่แก้วว่าซั่นว่า
ครับ
ประสานงานกัน
อื
แม่แก้วว่าโตนี่ว่าซั่นว่า
ม ว่ายังไงแม่ว่ายังไงครับ
คุณแม่คุณแม่แก้วเลาก็ตีเลขให้พร้อมแม่นบ่ค่ะ
นี่ล่ะตีพร้อมแม่แก้วตีให้
เออ โอ
เลาว่าตัว้เดียวกันบ่ค่ะแม่
จ้าเราส่งมาให้เลย
อืม
อ๋อ
ส่งเข้ามาในแชทเลย
อัน
ค่ะ
เอาเลยเด้อว่าซั่น
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ดกับสองศูนย์ว่าซั่น้
โอ
บ่พลาดเลยแต่ว่าเราตีแม่น
อืม
อื
ค่ะ
แต่ว่าแม่นี่ก็ว่าคนโง่แม่ตีเฮาตีบ่แม่นเด้อเว้ยตีเด้อแม่แก้วว่าหนูว่า
ม
ค่ะ
เออ
วันนี้ครูเบนเป่าอยู่โทรศัพท์มาแม่ก็บ่ได้รับแล้วมาเบิ่งแหละเอาเลยเด้อว่าซั่นว่า
เออ
ก็ค่าเป่าอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
จ้า
เออ อันนี้แม่แก้วตีให้ห้าห้าเจ็ดกับสองศูนย์
จ้า
อืม
ตีให้
เลาตีเลขแม่นคือหยังนี่
ครับผม
เอาไป
เนาะ
เออ
ถือกน้ำกันเรื่อย
อ๋อ
วันนั้นก็ฝันว่าอันอันแม่แตกเนี่ยขับรถไปรถโดดน้ำ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้มีคนดึงขึ้นมาให้ง่ายๆซั่นห่วยซื้อไว้ถือกบ่รู้ตัวเลย
อืม
เพราะว่าแม่ซื้อแล้วแม่ก็บ่ตั้งหน้าตั้งตาที่ไปฟังนะแม่ก็เฮ็ดอย่างอื่นเซย
ครับ อืมครับ
มันก็โดนไปเองสิล่ะกับ
ก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะฟังเนาะแม่เนาะ
บ่ บ่
ก็เลยกลายเป็นถูกโดยไม่รู้ตัว
แม่น
เออ แอดมินก็อยากถูกโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะแม่ มันเป็นยังไงถูกโดยไม่รู้ตัวเนี่ย
แบบว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เอาซื้อก็บ่ฟัง
เออ ครับ
บัดนี้
โอ้ยสาธุถือแม่เนาะ
<chuckles> สาธุ
อืมครับ
อยากให้น้องเนี่ยวถือนำ
ค่ะ
ครับแม่ สาธุครับแม่ครับ ก็คือคุณแม่เนี่ยจะมีเคล็ดลับที่ไม่เหมือนใคร
จ้ะ บ่
ในการจุดธูปในความฝันในการตีเลข
แม่น
ก็คือจะผิดไปจากคนอื่นเลยใช่ไหมแม่
แม่น
เออ ขนาด
แต่จุดธูปแม่ก็เฮ็ดปิ่นเผา
เออ ปีนเผา
แม่นอยู่พุ่นก็จุดปิ่นเผา
ค่ะ
อื
มันก็
ม
ถือเองมัน
มันปีนเผามันถึกเลยใช่ไหมแม่
แม่นมันเป็นเคล็ดลับแม่
อื
มื้อนั้นแม่จุดได้เท่าใดน้อ
ม
เก้าแปด
เออ เก้าแปดไปอยู่ข้างหน้าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออ ถ้าว่าเก้าแปดไม่อยู่ข้างหลัง
ใกล้แล้วมันใกล้แล้วงวดนี้ละ
อืมค่ะ
เออ งวดนี้แล้วเนาะแม่เนาะ
มันใกล้แล้วมันสิเป็นของแม่แล้ว
มันใกล้แล้ว ค่ะ
อืมครับ
เมื่อกี้ก็ซื้อสี่สี่ห้าห้าออกสี่ห้า
นั่น เออ
ซะนะ
อืม
ซื้อแต่สี่สี่ห้าห้า
เสียดายเนาะ แม่เอาแต่เลขเบิลเนาะ
อ๋อ
แม่น
<chuckles>
แสดงว่าแม่แม่เดาทางถูก
เสียดาย
แม่บ่ฝันแม่นางว่าคัดซื้อจังซี้มันสิไปเทละแต้มสิแม่
อืมค่ะ ค่ะ
แม่ซื้อน่ะ
คันบ่
ก็เลยบ่
อืม
ฝันแม่นบ่ค่ะ
มักซื้อ แม่นแต่ว่าคันเลขเจ้าของนี่ซื้ออยู่
อืม
อืม
คันฝันคักคักค่อยสิหยิบจับไว้เนาะค่ะ
งวดนี้แม่ซื้ออยู่ ใช่ถ้าแม่ฝันได้นี่แม่สิเอาเลย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็สิจำเป็นในความฝันเจ้าของก็เป็นผู้นั้นเว้าจังซี่ผู้นี้เว้าจังซั่นแม่บ่ซื้อเด้
อืม บ่มักเนาะแม่เนาะ
มันมันเฮาก็บ่มักซื้อพร้อมล่ะ
มัน ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวรอดูว่าท้ายๆงวดนี้หรือว่าหลังๆจากไอ้ใกล้ๆเลขออกเนาะแม่เนาะ
อืม
ดูว่าแม่นี่จะฝันเพิ่มหรือเปล่า
จ้า
หลังจากปล่อยเลขตัวนี้มาแล้ว เอาไปนอนเสี่ยงนอนทับได้ไหมแม่
แม่น
ลองดูว่าจะฝันดีไหม
แม่สิลองเสี่ยงมึงอยู่
อืม
ค่ะ
วันนี้เพราะว่าโอ้ยแม่ได้เห็ดเห็ดดอกใหญ่อีหลีเด้
ค่ะ
ครับ
ท่อถังสีนี่แม่แม่มือตุ่มกวาดเอาจังซี่แม่
ครับ
เป็นตาออนซอนเนาะแม่เนาะ
งวดนี้สิซื้อนำอยู่โอ้คนชิงลูกว่ะ
อืม ครับ
แต่คนชิงลูก
เว้ามาก็อยากกินเห็ดปวกเลยแซ่บคือหยังสิได้
เออ เออ
เห็ด
ดอก
เออ
ปวกตาบใหญ่แม่
ใหญ่ใหญ่น่ะอืม
เออ
แต่ว่าในความฝันมันใหญ่โพด
ใหญ่โพดเนาะแม่เนาะ
เพิ่นให้เพิ่นให้ใหญ่แล้วเพิ่นให้แล้ว
ค่ะก้อนใหญ่เนาะ
เออสงสัยจะได้โชคใหญ่เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่เสียวอยู่ จ้ะ
แต่ว่าปู่ท่านก็ท่านก็เป็นอย่างนี้ตลอด
เออ
ถ้าใครได้มาเหมือนกับมาสวดมนต์
ค่ะ อืม
ได้มาทำความสะอาด แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยแม่แต๊กอ่ะท่านมาขุด
ค่ะ
เพื่อที่จะทำสวนอาสมอะค่ะให้สวย
ครับ
แม่นตกแต่ง
พอทำเสร็จปั๊บเหมือนอาจจะถูกใจปู่ด้วยแหละเพราะท่านปู่อะชอบดอกไม้ชอบต้นไม้แล้วก็เมื่อวานน่าจะวันก่อนมีคนบอกว่ามาในเกาะแล้วได้กลิ่นหอมของดอกไม้ทั้งทั้งที่ไม่มีใครแบบมีดอกไม้หรืออะไร
อ๋อ ครับ
ค่ะพอเราคือปู่แบบมาสวดมนต์มาปฏิบัตินะหรือว่ามาทำอ่าสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่แต๊กก็ฝัน
หอม
ครับ
ก็เลยว่าก็เลยแบบใครที่มาที่นี่ก็ปังกันทั่วหน้า
บ่ตอนตอนแม่ขุด
อืมครับผม
เออ
ดินตอนปลูกอะคิดไปในใจได้อเอาเด้อปู่เอ้ย
อืมค่ะ
ลูกมาเฮ็ดให้ก็ก็จมปากจมคอไปนั่นล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
อ๋อ ครับ
ให้เพิ่นประทานโชคลาภให้เนาะ
จ้าก็บอกว่าปู่
เออ
ค่ะ
เอ้ยสิแต่งสวยให้เด้อสิให้ก็ให้ก็ว่างสิล่ะเนาะ
ครับ อืม
แม่ก็
ค่ะ
ครับตกเย็นมาฝันเลย
ว่างสิล่ะ ฝันนึงว่า
ค่ะ แล้วก็มีแม่เล็กค่ะแม่เล็ก
เออครับ
ค่ะ
ที่มาที่เป็นผู้รับเหมา
ครับ
อ่ามาจัดสวนเป็น
ครับ
ค่ะ
จิตอาสามาจัดสวนนะคะแล้วแม่เล็กเลยอธิษฐานจิตขอขอขอพรปู่อะ
ค่ะ
ได้งานเลยหลักล้านได้งานรับเหมาเป็น
โอ้
อืม
หลักล้านเลย
งานรับเหมาหลักล้าน
ใช่
จ้า
นั่น
เนี่ยค่ะแล้วทีเนี้ยปู่เนี่ยท่านจะชอบต้นไม้ดอกไม้ท่านก็เลยอธิษฐานจิตว่าได้ก็จะมาจัดสวนให้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ก็อัศจรรย์นะคือของาน
ครับ
อืม
ได้งาน
อื
เออขอ
ม
ค่ะ
โชคก็ได้โชคอ่ะ
ครับ
บ่จำเป็นต้องถูกเลขอย่างเดียวเนาะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่เนาะ
ใช่อ่ะ
เออ
ค่ะ
เออ
สุขภาพร่างกายทางด้านการงานเนาะ
แล้ว
ค่ะ
นะครับผม
สุขภาพแม่เล็กเป็นยังไงนะที่แกเล่าให้ฟังแม่แต๊ก
เอา แล้วแบบว่าคุยกันไปเนาะแม่ขับรถไปส่งเพิ่นก็คุยกันไปว่า
อืม
มาที่แรกก็หนักขาเด้แม่ก็หนักเด้
ครับ
ห่วยอันเฮ็ดกับเขาอยู่กับสิวางเด้อซั่นดอกแม่มาเป่า
ครับ
ที่แรกนี่ปันมัดหินใส่ขานี่แล้วเนาะแล้วก็แม่ย่างเบิดมือค่ะขับรถจังซี่
เออ ครับ ครับ
นี่ก็ไปเป่ากับอาจารย์
ครับ
มันทรงเบาว่ามื้อนี้ก็ได้เป่าอีก
โอ้ ครับแม่
อืม
นะมาเป่า
ครับ
อยากให้มาลองเบิ่ง
อ๋อ ครับ
ถ้าเว้าก็ที่ว่าแม่ขี้ตัวจังซี่นะ
ครับแม่
ต้องศึกษาด้วยตัวเองว่าเขาเป็นจังซี่จังซี่แล้วเฮามาเฮ็ดกับเพิ่นลองเบิ่ง
ครับผม
ค่ะ
แต่ก่อนแม่ก็บ่ได้เชื่ออีหยังดอกต้อง
ครับ
ต้องมาลองเบิ่ง
ค่ะ
อืม ครับ
เป็นซั่นมันสิได้รู้
ตั้ง จี พี เอส มาได้เลยใช่ไหมแม่อาสมอโรคยาจังหวัดบุรีรัมย์
จ้า จ้าประโคนชัยจ้ะ
เนาะ ประโคนชัยนะครับผม
จ้า
จังหวัดบุรีรัมย์
จ้า
นะครับ
แล้วก็แม่เล็กอะค่ะที่ครูเบนรู้จักท่านเนาะ
ค่ะ
ท่านจะมีท่านเกิดปีมะโรง
ครับ
ท่านมีเซนส์
อืม
ครับ
แล้วก็แม่น
ครับ
คือตอนเนี้ยท่านได้งานใหญ่ตรงนี้แล้วงานใหญ่แล้วทีเนี้ยเลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะให้มาสัมภาษณ์ให้กับพี่น้องด้วยเพราะว่าท่านก็ปังบ่อยเ
ค่ะ
โอ
ห็นเลขกันเป็นว่าเล่น
้
อืม
ครับ
เห็นเห็นแบบคือเห็นเกี่ยวกับงูเห็นอะไรอ่ะ
เออ
แล้วก็มีโชคบ่อย
ครับ
งั้นงั้นก็ติดตามนิวน้องน้องนิวไว้
ค่ะ
ครับผมเนาะ
แต่ตอนนี้ท่านได้งานใหญ่ไปแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวใกล้ๆวันแล้วกันโค้ง
เออ
ค่ะ
สุดท้าย
ครับ ครับผม เดี๋ยวเรา
แม่ก็สิมานอยู่นั่นแหล้วขี่รถมาเมื่อไหร่เห็นงูน่ะ
ใช่ปะ
เออ
ว่าโชคโชคตอนตอนเช้าๆเด้เช้าพอดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
สามโมงกว่านี่ล่ะเข้าไปบ้านครูเบน
ครับผม
งูใหญ่กันว่าโชคโชคโชคก็ว่างสิแหล้วเนาะ
เห็นงู
ครับ
ค่ะตัว
เลยบอก
แม่เห็นงู
ใหญ่คือบ่แม่
อื
เออ
คือสิแม่น
มครับ เออ
งูหยังบ่รู้ตัวสั่นๆปุ้มๆตัวบักใหญ่
เออครับ
ค่ะ
ขี่ขี่รถมอไซค์ไฟฟ้ามา
ค่ะ
ก็
อืมครับ
ก็
ก็เว้าสู่เพิ่นฟังอยู่
ได้มาเสริมโชคได้มาจุดเทียนพร้อม
ครับ
จ้า
นะจะได้ปังกันทั่วหน้าเลย
ผม เออเนาะเดี๋ยวก็จุดเทียนคำวันที่
จ้า
สามสิบเอ็ด
จ้า
เออ
ท่านผู้ชมท่านไหนอยากติดต่อสอบถามเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรครูเบนไว้ให้ท้ายคลิป
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
จุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนานะครับ ใกล้แล้ว ใกล้วันแล้ว แต่ว่าวันนี้เพิ่งวันที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชมก็
อืม
สิ้นเดือนเนาะครูเบนเนาะ
จะเต็มแล้วจะเต็ม
จองไว้
จะเต็ม
แล้วตอนนี้
จะเต็มแล้วค่ะ
แล้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่
เอา ช้าหมดอดนะครับท่านผู้ชม
โอเคให้พี่
โอเคครับ
หรือว่าอัน
น้องปังๆกันทุกคน
ครับ
แอดไป แอปฟ้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เออเป่ามหาระงับเนาะนะครับไปนะครับยังไงก็ขอขอบคุณแม่แต๊กมากๆสำหรับแนวทางวันนี้นะ
ค่ะ
จ้า
ครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายมามาดูอีกว่าแม่แต๊กจะฝันดีไหมหลังเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยง
จ้าแม่สิไปเสี่ยงอยู่
เนาะ ครับครับผมขอบคุณแม่แต๊กมากๆนะครับผมขอบคุณคร
สาธั
บขอบคุณครับ
ุ
ทันนะคะ น้องนิวพารวยติดตาม
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่แต๊กนะคะห้าห้าเจ็ดแล้วก็สองศูนย์เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอให้แม่เดินทางปลอดภัยนะครับแม่ครับครับเดินทางปลอดภัยนะครับแม่
เดี๋ยวให้น้องนิวทำอะไรเสร็จเดี๋ยวครูเป็นรออยู่ตรงนู้นแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ